อินฟินีตี้นาโด้ โชว์ไทม์
แล้วก็คะแนนนี้เป็นของ โอ้โหเสมอครับผมแน่นอนครับ
เนี่ยครับเสมอเรียบร้อยครับแชมป์ในรอบแรกเป็นของคุณแม่นินครับขอเสียงปรบมือให้ด้วย
ครับผม
และวันนี้แหละครับผมเราได้ผู้ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับสนามที่นี่เลยครับผมโรบินสันพระรามเก้าครับอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยกับคุณแม่ของเรา อยากให้คุณแม่แนะนำตัวกันดีกว่าครับผมว่าเล่นนาโดมาขนาดไหนแล้วคุณแม่
เริ่มเล่นตั้งแต่เริ่มต้นประมาณสิงหาตั้งแต่ยังไม่เปิดเป็นทางการนะคะ จนเล่นตามทุกสนามเลย
โอ้โหยังไงล่ะแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงหรือเปล่าอยากจะรู้กันหรือเปล่าครับว่าลูกไหนเป็นลูกที่ชนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณแม่กันดีกว่าครับไหนลูกไหนเอ่ยนี่ Furious S ครับผมแต่คุณผู้ชมคุณคุณหน้าไหมครับว่าคุณแม่เขาเหมือนเหมือนว่าเคยจะออกรายการเรามาก่อนแล้วหรือเปล่านะคุณพ่อ ของคุณแม่เขาก็ได้แชมป์แล้วด้วยรู้หรือเปล่าว่าแชมป์ต่อไปจะเป็นใครก็เป็นคุณเนี่ยแหละครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงกันต่อไปกันดีกว่านะครับกับช่วงที่มีชื่อว่าอาจารย์แห่งลูกข่ายเทวดาครับ
จ้า
สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับกับในช่วงนี้เลยครับผมกับอาจารย์แห่งลูกข่ายเทวดา อาจารย์ เฮ้ยอาจารย์
ฮะ
คนมาแล้ว
รู้แล้วครับ
คุณทำอะไรเนี่ย คุณทำอะไร
แป๊บนึงครับผมกำลังขัดอยู่ครับ
ขัดอะไร
นี
อ๋อ่
เอ้ยผิดด้านนะ
โอ้โห
สายมันขัดครับเออผมก็เลยรีบซ้อมอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
อ๋อนี่นี่ซ้อมแล้วใช่ไหม โอเค
สวัสดีครับอ่า
สวัสดีอีกรอบครับผมใครครับใครครับ
อาจารย์แฮงค์นั่นเองอ่ากลับ่มาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับช่วงตอบคำถามกวนๆกับอาจารย์แฮงค์ลูกข่างเทวดา
แน ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เอาซะเหนื่อยเลย
เอาอะไรเนี่ย
ขัดสาย
อ่ะมาดูดีกว่าครับคำถามแรกของเราดีกว่านะครับผมกับนี่เลยครับ Verdy Dark Centaur ครับผม
ครับผม
บุคคลคนนี้ครับถือว่านะครับเราจะตั้งไว้บนหิ้งของนาโดนะครับถามทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะจะแก้ไขชื่อใน ranking ได้ไหมถ้าเขามีชื่ออยู่แล้วเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยแก้ได้ไหมเอาคำถามนี้ก่อนดีกว่าแก้ได้หรือเปล่า
อ่ะ แก้ได้
อ้าว
นะครับ
แล้วถามทำไม
ถามทำไมเออนะได้ง่ายๆครับก็คือคือถ้าคุณอยากแก้คุณก็แก้เลยนะฮะ
เออ เวลาแก้นี่ต้องแก้ส่วนบนหรือส่วนล่างก่อน
แก้ส่วนล่างก่อนนะ
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ทัน หมายถึงว่าแก้ไขชื่อนะครับใน ranking
ถูกต้อง
นะคุณสามารถแก้ไขได้
อืมถ้าสมมุติว่าจะแก้เนี่ยเราจำเป็นไหมที่จะต้องโอนคะแนนไปอีกที่หนึ่งก่อนหรือเราสามารถเปลี่ยนได้เลย
ก็ต้องโอนก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่โอนเนี่ยแล้วเราแก้เลยเนี่ยมันไม่มันไม่ถูกต้อง
อ้าวเหรอ เออ เอ้า
คือยังไงคุณก็ต้องแก้
ทำไม
เขาออกมาประท้วงกันเยอะขนาดนี้คุณจะไม่แก้ได้ยังไง
โอ้ ไม่ได้เวลาที่จะแก้ไข ranking นะครับผมถ้าคุณ
อ๋อแก้ ranking ใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้องถ้าคุณไม่โอนคะแนนไปไว้อีกลูกข่างลูกหนึ่ง
อ่า
คะแนนคุณทั้งหมดจะ
หายทันทีเลยอ่า
ถูกต้อง ถ้าหายไปแล้วนะครับคุณก็ต้องโทรมาหาเรา
ครับ
พี่คะแนนผมหายจะกู้ได้ไหม
อ่า ขอนกหวีดอันเดียวตอนนี้กู้ได้เลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ข้อมูลนะฮะในตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี น่ะหาย
ไม่ว่าจะเป็นคะแนน
ใช่แล้ว
สกอร์ต่างๆระดับเลเวลรวมถึงอัตราการแข่งและชนะนะครับอยากให้ถ้าอยากให้หายคุณลบไปเลยถ้าไม่อยากให้หายคุณต้องโอนก่อน
อ่า ต้อง อ่า ถูกต้องครับ
นะครับ และต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามที่สองกันดีกว่าครับผมจากคุณชายท่านนี้เลยครับคุณชายรณภพสุวรรณวัฒน์
ครับผม อ่า อ้าวชื่อเท่
ต้องทำต้องทำเสียงหล่อ
ชื่อเท่นะ
เท่มาก
ฟังแล้วคำถามหล่อมากเออแต่คำถามนี่ยาวมากเลย
โอ้โห ยาว ยาวโคตรเลย
ยาวโคตรเลย
ยาวเขาถามมาว่านะครับผมเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเขาได้ตำแหน่งรองแชมป์นะเขาอยากจะถามว่าอย่างนี้ครับเขาจะมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศใช่หรือเปล่า
มันต้องดูด้วยครับว่ากิจกรรมที่เราร่วมสนุกเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดคุณอยากคัดตัวไปแข่งขันรุ่นชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม เออ
ชิงแชมป์ลูกข่างทองคำ
ถูกต้อง
อ่ะคุณก็ต้องไปแข่งขันในสนามคัดตัวที่เขาจัดวางไว้
ก็คือสนามใหญ่ที่เราจัดนั่นเองถ้าสมมติว่าเขาได้เข้าไปแข่งขันแล้วเนี่ยเขาต้องมีในเรื่องของเอกสารยืนยันสิทธิ์ของเขาหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าคุณน่ะได้สิทธิ์ไปแข่งรอบสุดท้ายนะครับเราก็จะทำการเมมเบอร์เอาไว้นะฮะเพื่อติดต่อกลับไปนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณนะฮะมีคะแนนติดอันดับ
อืม
ranking หนึ่งถึงแปดสิบนะครับ
เออ
ไม่ต้องเก็บประวัติเลย
อ้าว
สามารถเดินทางมาคัดเลือกกันได้เลย
โอ้ว้าวแต่เข้ามาเนี่ยก็ต้องมาแข่งคัดอีกทีนึงนะว่าใครที่จะเป็นคนที่เก่งที่สุดในแปดสิบแปดสิบคนนี้เอาเข้ามาคัดรอบอีกทีนึง
อ่า อ่า ถูกต้อง
แต่ขอเสริมหน่อยอย่าลืมว่านะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เลยนะครับผมใครที่ดูรายการครั้งนี้แหละเทปเนี้ยจบแล้วรีบไปในห้างนะเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับกับการแข่งขันโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของเราเลยครับก็คือ
อ่า อ่า สารท้ารบจากเวียดนามนั่นเองครับซึ่งนะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะ
ถูกต้อง
คัดตัวน้องๆนะครับประจำสนามต่างๆใกล้บ้านคุณเลยวันอาทิตย์นะและเสาร์นะฮะเอ้ยเสาร์และอาทิตย์
เสาร์และอาทิตย์
เอออาทิตย์และเสาร์ได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกันนะ
ได้ครับ
สามารถตามไปแข่งขันคัดตัวได้เลยครับเหลือเวลาเพียงแค่นะ
วันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียวแล้วตอนนี้โอ้โหดูใกล้เวลาด้วย
ใกล้เวลาแล้ว
ดูจบรีบไปเลย
รีบไปนะครับเพราะว่าอาจารย์แฮงเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่เขาจะคัดตัวกันนะครับผมไปได้เลยสนามย่อยหรือว่าถ้าใครไม่รู้
อ่า
Facebook ไปได้เลยครับไปดูเลย
ถูกต้อง
อ่ะตอนนี้ครับอาจารย์แฮงครับรู้สึกอาจารย์แฮงต้องรีบไปสนามแล้ว
โอ้โหต้องรีบไปดูน้องๆกันแล้วว่าตอนนี้ใครได้แชมป์กันถึงไหนถึงไหนแล้วบ้าง
ไปดูเลย เออถูกต้องครับเพราะฉะนั้นครับอย่าไปเจอกันหน้างานดีกว่าครับส่วนตอนนี้ครับเดี๋ยวขอขอบคุณอาจารย์แฮงก่อนดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
อ่า ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างครับ กับในช่วงของอาจารย์แฮงค์ครับตอบปัญหาได้โอ้โห สุดยอดมินเมเหลือเกินเลยทีเดียว แต่น้องๆคนไหนครับ อยากจะถามปัญหาอาจารย์แฮงค์แล้วก็คุณสามารถเข้ามาได้เลยทางช่องทางของเรานะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อินฟินิตี้นาโด้ นั่นเองครับ น้องๆครับ เทปต่อไปนี่ห้ามพลาดเป็นขาดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีภาพบรรยากาศการแข่งขันสนามใหญ่มาก เพื่อที่จะคัดตัวผู้เข้าแข่งขัน สอง คนเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันกับเวียดนามและอีก สิบ ประเทศทั่วโลกกันเองครับผม อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ แต่ต้องรอสัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมกันว่ารายการของเราครับผมติดตามชมกันได้นะครับ กับรายการ อินฟินิตี้นาโด้ โชว์ไทม์ ครับ ทุกวันนะครับผมอาทิตย์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบโมงสี่สิบห้า ทางช่องแก๊งการ์ตูน Channel เท่านั้นนะครับ สัปดาห์หน้าใครจะเป็นสุดยอดของประเทศไทย เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนครับ แต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับผม สวัสดีครับ
อินฟินีตี้นาโด้ โชว์ไทม์